เอาละครับครั้งนี้ผมมาพบกันแล้วผมรับวิจัยระบบคัดลอกประสบการณ์นะผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า ถึงตอนที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม เอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ นาเทือกเขาทมิฬ ร่างกายของเราคนเย่เทียนได้เดินทางออกมาจากหอคอยสันตราของขอบเขตเทือกเขาทมิฬและมุ่งหน้าเข้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขาทมิฬในขณะนี้เขาไม่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ที่ทรงพลังเหมือนกับในอดีตโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ที่ทรงพลังที่สุดภายในพื้นที่ทั่วไปของเทือกเขาทมิฬนั้นเป็นเพียงขอบเขตโบราณบังขั้นเจ็ดมันไม่มีแม้แต่บรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นแปดแข่งขันด้วยซ้ำดังนั้นตราบใดเย่เทียนไม่เดินทางเข้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขาทมิฬมากเกินไปเขาก็จะไม่เผชิญหน้ากับภัยอันตรายอันใหญ่หลวงใดๆและตลอดเส้นทางเย่เทียนก็ไม่ได้เผชิญหน้ากับปัญหาใดๆแม้แต่น้อยแม้ว่าจะมีโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์บางส่วนโจมตีเขาเป็นครั้งคราวแต่พวกมันก็ถูกเขาสังหารทั้งหมดในทันทีและไม่นานมากนักเย่เทียนก็เดินทางมาถึงสถานที่อลังค่าที่บรรพบุรุษตาดาสิทธิ์ได้กล่าวไปสถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างลึกภายในเทือกเขาทมิฬแต่โดยปกติแล้วมันยังคงอยู่ห่างไกลไปอย่างมากจากจุดที่บรรพบุรุษดำบางขั้นเก้าเหล่านั้นร่วงหล่นศิลาสีแดงที่หนาแน่นได้ถูกปิดเอาไว้ภายในห้วงเวลาในมิติแห่งนี้และศิลาสีแดงจำนวนนับไม่ถ้วนก็ได้เปล่งแสงสีแดงย้อมบริเวณนี้ให้กลายเป็นสีแดงทั้งหมดท่ามกลางศิลาสีแดงจำนวนนับไม่ถ้วนเหล่านี้มันมีภูเขาสีแดงตั้งอยู่และรอบๆภูเขาสีแดงนั้นก็ยังมีบุตรเต๋าอีกหลายสิบคนอยู่ภายในที่แห่งนี้บรรพบุรุษเต๋าเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาต่างก็อยู่ในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบางขั้นแปดและพวกเขาทั้งหมดกำลังทำการฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้ในขณะนี้และในเวลานี้เย่เทียนก็ได้เดินทางเข้ามาสู่ที่ดังกล่าวตามคำบอกเล่าของบรรพบุรุษเต๋าจะศักดิ์สิทธิ์ภูเขาสีแดงลูกนี้สามารถช่วยให้บรรพบุรุษเต๋าเข้าใจรูปแบบพื้นฐานของเตาต้นกำเนิดแห่งนั้นได้แต่อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษเต๋าจะไม่สามารถเข้าไปภายในภูเขาแห่งนี้ได้พวกเขาจะสามารถฝึกฝนและทำความเข้าใจ ได้เพียงรอบๆภูเขาแห่งนี้เท่านั้น เย่เทียนได้ทำการพึมพำกับตัวเอง แต่โดยไม่คาดคิด โบราณวัตถุดึกดำบรรพ์สีแดงจำนวนหนึ่งปรากฏขึ้นภายในหินสีแดงรอบๆและทำการโจมตีเย่เทียน เย่เทียนทำการสังหารโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ตามต้องการ แต่หลังจากที่โบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ได้ถูกทำลาย พลังงานของมันก็ถูกดูดซับโดยมิติเทวดาอีกครั้ง โบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ไม่ได้มีความแข็งแกร่ง ตัวตนที่แข็งสุดของพวกมันนั้นสามารถที่ได้กับบรรพบุรุษบรรขั้นแปดคือกันเท่านั้น แต่เมื่อพวกมันโจมตีเข้ามา พวกเขาก็จำเป็นจะต้องสังหารพวกมัน ไม่เช่นนั้นมันคงไม่มีทางรู้สึกสบายใจได้เลย และยิ่งไปกว่านั้น ความถี่ในการกำเนิดของโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้มันก็สูงไปอย่างมาก มันจะมีโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์กลุ่มหนึ่งทำการโจมตีเข้ามาเป็นระยะระยะ เมื่อโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ได้ถูกสังหาร พลังงานของมันจะถูกดูดซับโดยห้วงเวลาพิมิติแห่งนี้ จากนั้นโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ก็จะถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ และด้วยการหล่อเลี้ยงดังกล่าวมันนั้นแทบไม่มีวันที่จะถูกทำลาย ดังนั้นจะต้องมีผู้รับผิดชอบในการจัดการโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ เพื่อให้เราทำการฝึกฝนด้วยความสบายใจ เดนันเดเทียนที่ออกจากที่แห่งนี้ชั่วคราว จากนั้นก็ทำการความร่างกายของเราขึ้นมาอีกหนึ่งร่างและเดินทางเข้ามาภายในที่นี้อีกครั้ง และด้วยวิธีนี้เขาจะมีร่างอยู่สองร่าง ร่างหนึ่งจะทำการฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้ ส่วนอีกร่างหนึ่งนั้นจะคอยจัดการโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ และเมื่อบรรพบุรุษเต๋าคนอื่นได้เห็นว่าร่างกายของเย่เทียนมีสองร่าง พวกเขาคิดว่ามันคงจะเป็นเพียงร่างอวตารเท่านั้น แม้ร่างอวตารของบรรพบุรุษบางขั้นแปดจะหายาก แต่บรรพบุรุษเต๋าบางคนก็มีบรรจุ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ ต่อมาเย่เทียนก็ทำการค้นพบสถานที่รอบๆของยอดเขาสีแดงและเริ่มทำความเข้าใจรูปแบบพื้นฐานของเต๋าต้นกำเนิดแห่งนั้นภายใต้พลังงานที่แปรประหลาดภายในที่แห่งนี้ เย่เทียนพบว่าระดับความเข้าใจและการรับรู้ของเขาเกี่ยวกับรูปแบบพื้นฐานของเต๋าต้นกำเนิดแห่งนั้นดีขึ้นไปอย่างมาก การฝึกฝนภายในดินแดนล้ำค่าเช่นนี้มันรวดเร็วยิ่งกว่าการฝึกฝนเพียงลำพัง ผลลัพธ์ของมันนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีผลลัพธ์ที่ดีเช่นนี้บรรพบุรุษเต๋าไดศักดิ์สิทธิ์ก็กล่าวว่ามันเป็นเพียงค่าเฉลี่ยพื้นฐานเท่านั้น มันที่ประโยชน์ต่อบรรพบุรุษเต๋าที่เพิ่งจะทำการศึกษาถึงรูปแบบพื้นฐานของเต๋าต้นกำเนิดแห่งนั้น แต่มันจะได้ประโยชน์สำหรับบรรพบุรุษเต๋าในขอบเขตเดียวกันกับบรรพบุรุษเต๋าศักดิ์สิทธิ์ ข้าคิดว่าเราจะสามารถเข้าใจ รูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นผลลัพธ์ภายในที่แห่งนี้จึงดีเป็นอย่างมากสำหรับเรา ในขณะที่ระดับความเข้าใจของคนอื่นเกี่ยวกับรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นนั้นมันแทบจะหยุดนิ่งแม้ว่าพวกเขาจะรับความช่วยเหลือจากที่นี้ก็ตามแต่ผลกระทบที่พวกเขาได้รับนั้นมันก็ยังไม่มากนักดังนั้นพวกเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์มากมายนักภายในที่แห่งนี้เย่เทียนได้คิดอีกต่อไปเขานั้นรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้มีประโยชน์เป็นอย่างมากต่อเขาดังนั้นเขาจะได้ทำการฝึกฝนภายในที่นี้ก่อนภายในทะเลสีดำเงียบสงบรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นนั้นก็ถูกแบ่งระดับเช่นกันขอบเขตขั้นต้นขอบเขตขั้นกลางขอบเขตขั้นสูงและขอบเขตสูงสุดจนกระทั่งสามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นได้อย่างแท้จริงเป้าหมายของเย่เทียนในครั้งนี้ไม่สูงมากนักเขาเพียงต้องการยกระดับรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นไปสู่ขอบเขตต้นต้นหรือขอบเขตขั้นกลางมันนั้นก็เป็นพอแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายปีเย่เทียนควรทำการศึกษารูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นภายในที่แห่งนี้ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นนั้นเริ่มที่จะลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆและออร่าของรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่นั้นบนร่างกายของเขาก็เริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเช่นกันในเวลานี้ผู้มีอำนาจอื่นๆที่ในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังขั้นแปดก็สังเกตเห็นถึงความก้าวหน้าของเย่เทียนและพวกเขาทั้งหมดถึงกับต้องตกตะลึงมีบรรพบุรุษเตาบางคนที่ได้ทำการตรวจสอบตัวตนของเย่เทียนอย่างลับๆและการตรวจสอบในครั้งนี้ก็ได้สร้างความตกตะลึงให้แก่พวกเขาในทันทีในความคิดของพวกเขาประสบการณ์ของเย่เทียนนั้นน่าทึ่งเป็นอย่างมากและความเร็วในการเติบโตของเขานั้นอาจสามารถเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษเตาอันดับที่หนึ่งของทะเลสีดำเงียบสงบภายในปัจจุบันซึ่งเขาสามารถที่เรียกกับบรรพบุรุษบังขั้นแปดที่กลับชาติมาเกิดใหม่เรานั้นแต่มีข้อบ่งชี้หลายประการที่บ่งชี้ว่าเย่เทียนนั้นไม่น่าจะเป็นบุตรบังขั้นแปดที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ดังนั้นความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มีเพียงแค่ประการเดียวเย่เทียนนั้นคืออัจฉริยะที่ไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบได้และเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะให้กำเนิดตัวตนเช่นนี้ในร้านทานร้านดุกดิดำปันณภูเขาสิบเตา ในขณะนี้บรรพบุรุษบังคันเข้าสองคนกำลังทำการถกเถียงกันเรื่องของเย่เทียคนแรกก็คือบรรพบุรุษเตาวูชูเขาอยู่ในขอบเขตขั้นสูงของบรรพบุรุษบังคันเก้าส่วนอีกคนหนึ่งก็คือบรรพบุรุษเตารอยจินเขาอยู่ในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังคันเก้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดอาชญาที่น่าหลงใหลได้ถือกำเนิดขึ้นในหอคอยเก้าชั้นแล้วเขาได้ทำการฝึกฝนจนไปถึงขอบเขตวงดำบังขั้นแปดภายในเวลาอันสั้นและมีข้อสงสัยว่าเขาสามารถเพิ่มระดับชีวิตของตัวเองไปถึงขอบเขต เก้าจุดเก้า ในตอนที่เขาอยู่ในขอบเขตวงดำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นนี่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นมันยังมีข้อมูลบางส่วนของเขาแต่มันก็ยังคลุมเครือมากนักในตอนนี้เขาได้กลายเป็นบรรพบุรุษดำบังขั้นแปดและเขายังได้ทราบรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแห่งนั้นได้อย่างไร บรรพบุรุษเต่าหัวจินได้กล่าวขึ้นมาเจ้าแน่ใจหรือว่าอีกฝ่ายได้ทำการเพิ่มระดับพลังชีวิตไปถึงขอบเขต เก้าจุดเก้า จริงๆบรรพบุรุษเต่าอูซูกล่าวออกมาด้วยความจริงจังความเป็นไปได้ของมันนั้นสูงไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วอัจฉริยะคนนี้ได้เพิ่มพลังชีวิตของเขาขึ้นไปเป็นขอบเขต เก้าจุดแปด ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นและเขายังได้เข้าสู่อาณาจักรเก้าชั้นของหอคอยเก้าชั้นแต่ไม่นานเขาก็ได้ออกมาและทำการโจมตีขอบเขตอุดบังขั้นเจ็ดโดยปกติแล้วด้วยเวลาการฝึกฝนที่สั้นเช่นนี้หากเขาไม่สามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตไปถึงขอบเขต เก้าจุดเก้า เขาก็คงจะไม่ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดอย่างรวดเร็วเช่นนี้ทุกคนต่างก็รู้ว่าระดับพลังชีวิต เก้าจุดแปด และขอบเขต เก้าจุดเก้า ในขอบเขตบุดำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นนั้นดูเหมือนว่ามันจะเป็นเพียงแค่ขอบเขตเล็กน้อยแต่ในอนาคตช่องว่างของมันจะใหญ่โตไปอย่างมากความเป็นไปได้สูงสุดของเขาก็คือไปถึงระดับพลังชีวิต เก้าจุดเก้า น่าเสียดายที่หอคอยเก้าชั้นได้ทำการปิดบังอัจฉริยะผู้นี้เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆพวกเราจะไม่สามารถสังเกตว่าเขาได้ไปถึงขอบเขตพลังชีวิต เก้าจุดเก้า หรือไม่ในเวลานั้นเราสามารถพึ่งพาการคาดเดาได้เท่านั้นบรรพบุรุษเตาหัวจินได้กล่าวขึ้นมาบรรพบุรุษเตาโอชูได้ทำการกล่าวถามว่าเจ้ากำลังจะพยายามสังหารต่อตนดังกล่าวใช่หรือไม่แต่ชยาเช่นนี้จะต้องมีร่างกายรักอยู่ในหอคอยเก้าชั้นและไม่ได้รับสมบัติในการใช้ชีวิตในระดับสูงมากมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ถูกสังหารบรรพบุรุษเตาหัวดินได้ทำการใส่หัวและกล่าวขึ้นมาว่าภายในเทือกเขาทมิฬมันได้มีบรรพบุรุษเต่าได้ค้นพบตัวตนทั้งสองของบรรพบุรุษเต่าแห่งจุดจบและมีความเป็นไปได้สูงไปอย่างมากว่าพวกมันคือร่างที่แท้จริงและร่างอวตารของชยะผู้นี้ในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมไปอย่างมากบางทีเขาอาจจะสังหารลง แล้วถ้าหากตัวตนทั้งสองเปลี่ยนร่างอวตารตาบรรพบุรุษเตาอูซูได้ทำการกล่าวถามมันไม่สำคัญหรอกมาลองดูกันก่อนปล่อยให้บรรพบุรุษดำบังขันเก่าคืนขั้นเป็นคนลงมือรีบสังหารตัวตนดังกล่าวและทำการหลบหนีในทันทีบรรพบุรุษเตาหัวยินได้ทำการเสนอแนะเราจะส่งใครไปบรรพบุรุษเตาอูซูได้ทำการสอบถามบรรพบุรุษเตาหัวยินได้ทำการคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งและในสุดเขาก็ได้ทำการตัดสินใจปล่อยให้บรรพบุรุษเตาจิวหูเป็นคนลงมือความสามารถในการหลบหนีของเขานั้นถูกแต่งระดับให้เป็นหนึ่งในสิบในขอบเขตผู้ดำบังขั้นเก้าถึงขั้นและความสามารถในการที่ชีวิตของเขานั้นก็แข็งแกร่งไปอย่างมากแม้ว่าเขาจะพบกับบรรพบุรุษดำบังขั้นเก้าทั่วไปเขาจะมีความหวังที่สามารถหลบหนีออกมาได้บรรพบุรุษเตาหัวยินได้ทำการกล่าวออกมาบรรพบุรุษเตาอูซูได้ทำการพยักหน้าตอบรับและเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะดังกล่าวและในไม่ช้าบรรพบุรุษเตาจิวหูก็รับคำสั่งให้เดินทางไปที่เทือกเขาทมิฬหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เดินทางมาถึงแดนสมบัติที่เทียนจูแม้ว่าจะมีบรรพบุรุษดำบังขั้นแปดในขอบเขตสูงสุดหลายคนหรือแม้กระทั่งบุตรดำบันในขอบเขตขั้นเก้าครึ่งขั้นแต่อย่างไรก็ตามตราบใดที่เขาเร็วพอบรรพบุรุษเตาเหล่านี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้ด้วยความแข็งแกร่งของข้าข้าจะสามารถสังหารบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบที่ในขอบเขตเริ่มต้นของบรรพบุรุษบังขั้นแปดได้ในทันทีบรรพบุรุษเตาจิวหูที่คิดกับตัวเองดังนั้นเขาจึงพร้อมที่จะทำการขึ้นไปและในไม่ช้าเขาก็เดินทางเข้าหาเย่เทียนพร้อมกับทักษะปรมาจารย์เต่าเจ้ากำเนิดแทนนั้นในรูปแบบพื้นฐานเพื่อทำการปิดซ่อนตัวตนของตัวเองเขานั้นรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เทียนจะสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาเพราะแม้แต่บนบังคันเก่าถึงขั้นอย่างบรรพบุรุษเต่าแต่ศักดิ์สิทธิ์ก็ยังยากที่ตรวจจับการมีอยู่ของเขาตาแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเขานั้นได้ถูกเย่เทียนค้นพบแต่พรสวรรค์ในการเคารพของเย่เทียนนั้นถูกไปใช้งานตลอดเวลาและในขณะนี้เขาก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างกำลังเข้าใกล้เขาแม้อีกฝ่ายจะทำการซ่อนตัวตนเอาไว้เล็กไปอย่างมากเพราะแม้แต่พรสวรรค์ในการเคารพของเขาก็ยังไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ในทันทีแม้มันจะไม่สามารถตรวจสอบพรสวรรค์ได้แต่มันก็สามารถรู้ได้ว่ามีสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามาจากนั้นเย่เทียนรีบส่งข้อความไปยังบรรพบุรุษเตาดาสิทธิ์ให้ทราบในทันทีแม้ว่าเขาจะไม่กังวลเกี่ยวกับร่างกายคารอกทั้งสองของเขาจะตกตาแต่ถ้าพวกมันทั้งหมดตกตาคนอื่นก็คงจะสงสัยว่าเขานั้นมีเกียร์ร่างกายซึ่งมันจะลดความสามารถในการใช้ชีวิตของเขาลงอย่างมากอย่างไม่ต้องสงสัยข้าสงสัยว่ากระสวยทองคำแห่งกาลเวลาที่มิติจะสามารถช่วยชีวิตของเราได้หรือไม่เย่เทียนทำการไปใช้งานกระสวยทองคำกาลเวลาที่มิติที่รับมอบมาจากหอคอยเก้าชั้นสมบัติชิ้นนี้สามารถทำให้เขา เดินทางกลับไปยังหอคอยเก้าชั้นตาและมันมาพร้อมกับโล่ป้องกันอีกชั้นหนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าการป้องกันของโล่ดังกล่าวนั้นจะเป็นเช่นไรในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะโจมตีเข้ามาเย่เทียนก็ทำการไปใช้งานกระสวยทองคำกาลเวลาที่มิติในทันทีในพริบตากระสวยทองคำเวลาที่มิติก็ทำการเชื่อมต่อของหอคอยเก้าชั้นและป้องกันที่ทำการเคลื่อนย้ายเย่เทียนในทันทีแต่อย่างไรก็ตามกระสวยทองคำเวลาที่มิติของหอคอยเก้าชั้นนั้นเป็นสมบัติโบราณเจดำบันที่มีค่าได้ดีไปอย่างมากแต่โชคร้ายที่มันไม่สามารถช่วยชีวิตเจ้าจากขาตาบรรพบุรุษเตาจิวฟูได้ทำการไปใช้งานสมบัติเตาตองห้าเพื่อทำการปราบป่ากระสวยทองคำกาลเวลาที่มิติและเขาก็ได้ทำการโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของเขาแสดงให้เห็นถึงทักษะปรมาจารย์เต่าเจ้ากำเนิดแห่งนางของเขาดาบแห่งตะกะตู้มดาบแห่งตะกะได้จะรู้รอบป้องกันของกระสวยทองคำกาลเวลาที่มิติในทันที ทำลายร่างกายของคนเย่เทียนจนกลายเป็นความว่างเปล่ายังไม่ตายอย่างนั้นเหรอบรรพบุรุษเตาจิววูไม่ได้ตื่นตระหนกการโจมตีเพียงครั้งหนึ่งอาจจะไม่สามารถสังหารเย่เทียนตาดังนั้นเขาจึงทำการโจมตีครั้งที่สองแต่ในขณะนี้เวลาที่มิติโดยรอบของเขาก็ได้หยุดนิ่งแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังได้ถูกกดทับด้วยพลังที่ลึกลับบรรพบุรุษบังคันกาบรรพบุรุษเตาจิววูรู้สึกตะความตึงบรรพบุรุษบังคันกาเดินทางมารวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรถึงแม้ว่าเย่เทียนจะทำการขอร้องความช่วยเหลือเขาก็ยังไม่สามารถเดินทางมาในที่นี้ได้รวดเร็วขนาดนี้ด้วยความเร็วของบทบังคันกาเว้นแต่ว่ามันจะมีบทบังคันกาอยู่ในเทือกเขาทมิฬแห่งนี้หรือเย่เทียนทำการขอร้องความช่วยเหลือลงตาเขาก็มีความหวังที่สามารถเดินทางมาได้อย่างรวดเร็วเราจะต้องหนีเขาได้ทำการหยุดโจมตีให้ทันทีเพราะภายใต้อาณาเขตเต่าเจ้ากำเนิดแห่งตานของบรรพบุรุษบังคันกาเขาเนี่ยไม่สามารถสังหารเย่เทียนตาเว้นแต่ว่าเต่าเจ้ากำเนิดแห่งอาณาของเขานั้นจะสามารถทำลายอาณาเขตเต่าเจ้ากำเนิดแห่งอาณาของบรรพบุรุษบังคันเก่าตาแต่มันก็เป็นไปไม่ได้สมบัติล้ำค่าในการหลบหนีบอกกับทักษะปรมาจารย์เต่าเจ้ากำเนิดแห่งนั้นแห่งการหลบหนีของเขาตราบใดที่บรรพบุรุษเต่าขันเก้าผู้นี้ไม่ได้แข็งแกร่งเกินไปเขานั้นก็ยังมีความหวังที่จะทำการหลบหนีได้แต่ไม่นานเขานั้นก็ได้หมดหวังบรรพบุรุษเต่าสีราแห่งความโกลาหลอย่างนั้นเลยเมื่อเขาได้เห็นตาของบรรพบุรุษบังคันเก้าผู้นี้เขานั้นก็สามารถจดจำตาเขานั้นเข้าใจชัดเจนว่านี่เป็นการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวที่ในจุดสูงสุดของบรรพบุรุษบังคันกาภายในหอคอยเก้าชั้นเขานั้นเป็นบทบังคันกาที่สามารถทำลายขอบเขตพลังชีวิตในขอบเขตหนึ่งร้อยตา และความแข็งแกร่งของเขานั้นก็ได้ถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ อันดับแรกภายในทะเลสีดำอันเงียบสงบเมื่อการดำรงอยู่ดังกล่าวปรากฏตัวขึ้นภายในที่แห่งนี้ไม่จำเป็นจะพูดถึงเขาเลยแม้ว่ารากฐานกระดำเพาะของเขาจะไปถึงขอบเขตบุรบังคันกาเขานั้นก็ไม่สามารถหลบหนีไปได้ในขณะนี้เขาได้พยายามหลบหนีทุกวิถีทางแล้วแต่ร่างกายของเขาก็ยังคงไม่ขยับแม้แต่น้อยดูเหมือนว่าทั้งตัวของเขานั้นได้ถูกแช่แข็งและวินาทีถัดมามันก็ได้มีมือขนาดใหญ่ทำการคว้าเขาเอาไว้และทำการบล็อกยี่เขาในทันทีเมื่อถึงจุดนี้บรรพบุรุษบางคันกล่าวถึงขั้นได้ถูกสังหารในทันทีในเวลานี้ร่างกายคารวะของเย่เทียนยังไม่ได้ตกตาเขาได้ถูกคว้าเอาโดยมือดังกล่าวเช่นกันแต่กระสุนทองคำกาเวลาที่มิตินั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักขอบคุณบรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลที่ทำการช่วยเหลือเย่เทียนได้กล่าวขอบคุณบรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลทำการเรียบมองเย่เทียนและได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าฝึกฝนได้ดีไปอย่างมากจากนั้นเขาเดินทางจากไปทันทีโดยไม่ได้กล่าวอะไรมากนักจริงๆแล้วการที่บรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลปรากฏตัวขึ้นเย่เทียนเองก็ตกตะลึงเช่นกันแต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้รับรู้ความจริงมาจากบรรพบุรุษเต่าที่ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏว่าในตอนที่เขากำลังทำการบ่มเพาะอยู่ภายในที่แห่งนี้มันได้มีร่างกายคารอกทั้งสองอยู่ด้วยกันดังนั้นหอคอยเก้าชั้นจึงได้ทำการตัดสินใจว่ามันจะเกิดการลอบสังหารอยู่จริงควบคู่ไปกับทัศนะพิเศษของเทือกเขาดำบินบรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลก็กำลังทำการบ่มเพาะอยู่ในโซนลึกของเทือกเขาดำบินเช่นกันเพราะท้ายที่สุดแต่ในระดับของบรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลช่องว่างในการยกระดับเพียงแค่เล็กน้อยก็มีประโยชน์มากเกินไปแต่นั้นเขาจึงไม่อยากที่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์และโดยบังเอิญเย่เทียนได้ทำการไปใช้งานกระสุนทองคำกาเวลาที่มิติเอาไว้ลงตาและได้ขอร้องความช่วยเหลือออกไปดังนั้นบรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลจึงสามารถเดินทางมาถึงได้ในทันทีภายในภูเขาสิบเต่าร่างอวตารของบุตรเต่าจิวปูได้หายไปบรรพบุรุษบางคันกล่าวถึงขั้นที่มีความสามารถในการหลบหนีและมีพลังต่อสู้ชั้นยอดถือว่าเป็นพลังสำคัญอย่างยิ่งสำหรับภูเขาสิบเต่าแม้ว่าบุตรเต่าจิวปูจะไม่มีศักยภาพในการยกระดับเป็นบรรพบุรุษบางคันกาแต่คุณค่าของเขานั้นไม่ได้ไปกว่าบุตรบางคันเก้าเลยแต่ในขณะนี้เขาถูกสังหารโดยบรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลในครั้งนี้ข้าทำพาข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าสหายของข้าบรรพบุรุษเต่าศิลาแห่งความโกลาหลจะอยู่ในเฮือกเขาทำบินบรรพบุรุษเต่าบูชูได้ทำการถอนหายใจออกมา มันไม่มีทางเลือกอีกฝ่ายนั้นกำลังทำการซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาทมิฬพวกเราไม่ทางที่จะสามารถค้นหาพบพวกเราอาจจะสามารถพูดได้เพียงว่าบรรพบุรุษเตาจิวบูนั้นโชคร้ายมากเกินไปแต่ก็โชคดีที่บรรพบุรุษเตาจิวบูเป็นหนึ่งในกองรังลับของภูเขาสิบเตาของพวกเราและหอคอยเก้าชั้นไม่สามารถค้นพบตัวตนของบรรพบุรุษเตาจิวบูได้เพราะฉะนั้นหอคอยเก้าชั้นคงไม่สามารถสร้างปัญหาให้กับพวกเราได้บรรพบุรุษเตารั่วยินได้กล่าวขึ้นมาแล้วเรายังจะทำการลอบสังหารบรรพบุรุษเตาแห่งจะจบต่อไปหรือไม่บรรพบุรุษเตาบูซูได้ทำการเอ่ยถามบรรพบุรุษเตาหัวจินได้ทำการไสหัว ไม่มันยังไม่ใช่ตอนนี้บรรพบุรุษเตาสีลายแห่งความโกลาหลยังคงอยู่บริเวณใกล้เคียงความเสี่ยงของมันนั้นสูงเกินไปแม้แต่เบอร์ดังบางคันกาก็ยังไม่สามารถปลอดภัยได้ถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรกับบรรพบุรุษเตาแห่งจะจบในตอนนี้เราแค่ต้องรอโอกาสก็เพียงพอบรรพบุรุษเตาบูซูได้ทำการพยักหน้าตอบรับหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวมหาอำนาจระดับสูงอื่นๆที่ต้องการโจมตีเย่เทียนแต่พวกเขาทั้งหมดก็ได้ยอมแพ้ในขณะนี้นอกจากนี้เย่เทียนได้ทำการเริ่มต้นการฝึกฝนที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นและความเข้าใจของเขาเองเกี่ยวกับรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแทนตันก็กำลังลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆและในสุดในวันนี้หลังจากที่ผ่านไปเก้าหมื่นล้านยุคดึกดำบรรพ์ในสุดเย่เทียนก็สามารถยกระดับรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดแทนตันไปสู่ขอบเขตความสำเร็จขั้นกลางตาหลังจากที่มาถึงขอบเขตขั้นกลางผลลัพธ์ของยอดเขาสีแดงแห่งนี้ที่มีต่อเย่เทียนก็ไม่ได้มากเท่ากับเมื่อก่อนแต่มันก็ยังถือว่าดีไปอย่างมากดังนั้นเย่เทียนจึงทำการฝึกฝนภายในที่นี้ต่อไปและก่อนที่จะรู้ตัวผ่านด่านดุกดิบานก็ได้ผ่านไปในวันนี้ในเวลาดังกล่าวภูเขาสีแดงได้สั่นสะเทือนและได้มีช่องว่างเปิดออกมาเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไปมาชมกันตอนพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์คาดไว้นั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับของครับ